สวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาเบิ่ง ฤดูการเก็บเกี่ยวของไทบ้านเมืองโดนเนาะค่ะเนาะ ได้ข้าว มาแล้วก็ต้องมาตาก ตากสามแดดค่ะ ค่อยเก็บได้ เป็นจั่งใดเนาะทานเพิ่น ได้ข้าวเต็มอุ้มบ่ได้ข้าวเต็มอุ้มบ่จ้ะ มันหนักย้อนเต็มอุ้มบ่หรือจังใด
เต็มอุ้มแล้วมันก็จมตัว
โอ้
เต็มอุ้มยังพูนเนาะ
โอ้ย เฮ็ดบาปรถขนแต่
สองพันหล่อแล้วเต็มเลย
เดี๋ยว โอ้ยเฮ็ดบาปรถเนี่ยเนาะกระจายเป็นกองเนาะค่ะ กระจายกองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่งจังเสีย ตากเขาคนเดียวเดียวเดี๋ยวนี้
ตรงนี้จะย้าย
เอาเข้าตลาดตอนนี้โลละสิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์
สิบเอ็ดบาทนี่เสีย
สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์จ้ะโอ้ข้าวสวยมากเลยโอ้ยข้าวขึ้นสุดยอดเลย ข้าวสวยมากเลยสุดยอดมากเลย